ครับมื้อนี้ก็มาเบิ่งวิธีสาธิตวิธีการใส่ ชุดเกียงก่ออิฐบล็อกนะครับ อันนี้ก็ตักปูนใส่ดึงไปได้ยาวๆเลยนะครับ ดึงไปเลยตักปูนใส่หรือว่าสิดึงจนสุดหน้างานก่อนนะครับ ค่อยไล่ตั้งอิฐนำหลัง กระบวยตัวนี้เป็นกระบวยตักปูนครับที่มาคู่กันกับ โตเกียงก่ออิฐบล็อกนะครับ อันนี้คือก่ออิฐบล็อก หกจุดศูนย์ เส้นคือหกเส้นนั่นแหละครับ คือสันอิฐความกว้าง ก็จะมีหกเส้นนะครับก็ใส่จุดนี้นะครับ หรือว่าท่านที่อยาก ได้ใส่ หกจุดห้า นะครับ หกจุดห้า ก็มีนะครับก็เฮ็ดตามออเดอร์ของพี่น้องนะครับ นี่ครับวิธีเฮ็ดวิธีใส่นะครับใส่ง่ายๆนะครับ คือตั้งเกียงลง
โอ้อิฐนี่หนา
คีบก้อนอิฐไว้นะครับก็ตักปูนใส่เลยนะครับ อันนี้ปูนอยากเหนียวแน่นะครับ เพราะว่าแนะนำให้เวลาผสมปูนนะครับ ให้ปูนออกเหลวนิดนึงนะครับ ดึงก็สิออกไว้เพราะว่าอิฐบล็อกของเฮามันก็ดูดน้ำเร็วนะครับเฮ็ดให้ปูนนี่แห้งเร็ว ถ้าแข็งเกินไปก็แห้งเร็ว เวลาก่อก็ ก่อยากนะครับเคาะอิฐบ่ค่อยลงบ่บ่ได้ระดับนะครับ ถ้าอิฐหรือว่าปูนมันแข็งเกินไปนะครับ อันนี้วิธีก่อของเฮาพ่อใหญ่เป้าก็ได้ดึงจนสุดหน้างานพุ่นละครับค่อยไล่ตั้งอิฐนำหลังนะครับค่อยไล่ตั้งอิฐนำก้น